สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูว่านจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการหายใจแสงค่ะ ใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า photorespiration ทำไมถึงใช้คำคำนี้ แปลง่ายๆค่ะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ดังนั้นแปลจากหลังมาหน้าใช่ไหม กกคำก่อน respiration ก็เหมือน respiratory อย่างเงี้ย คือการหายใจ photo ก็คือแสง ดังนั้นภาษาไทยก็คือการหายใจแสง เนาะ มันคืออะไร แล้วกลไกอันเนี้ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ขณะไหน ภายในต้นพืช เราต้องเข้าใจก่อนว่า กระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช การสร้างอาหารของพืชอะค่ะ เขาจะประกอบไปด้วย สอง ขั้น Light Reaction แล้วก็อันที่สองคือ Carbon Dioxide Fixation ขั้น Carbon Dioxide Fixation นะคะ ก็คือมีการตรึงคาร์บอนจากชั้นบรรยากาศเข้ามาภายในใบพืชแล้วเกิดกระบวนการ Calvin Cycle ได้ เพื่อสร้างน้ำตาลออกมา แต่ แต่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมต่อพืชอย่างเช่น ถ้าวันใดหรือช่วงเวลาใดที่สภาพอากาศมีอุณหภูมิสูงมาก อากาศร้อนมาก แห้งแล้งมากๆ มีพายุลมแรงมาก หรืออุณหภูมิต่ำมากเกินไป มันหมายความว่าอย่างไร พืชเกิดการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ ถ้าแดดแรงมากๆ ปากใบของพืชอ่ะ จะปิดค่ะ จะเกิดลักษณะแบบนี้ ปากใบปิดชิดกันเลย ทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ จากสิ่งแวดล้อม จากชั้นบรรยากาศ มันไม่สามารถเข้าไปภายในเซลล์มีโซฟิลได้ มันไม่สามารถเข้าไปได้ เกิดอะไรอ่ะ ดังนั้นกระบวนการที่สองอะค่ะ กระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์ fixation เพื่อสร้างน้ำตาลก็ไม่เกิดจริงไหม ไม่สามารถเกิดได้ เนี่ยค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไม่ได้ ส่งผลทำให้ไม่สามารถเกิดกระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์ fixation ได้ ทำยังไงล่ะ จึงทำให้ภายในต้นพืชเกิดกระบวนการที่ชื่อว่าการหายใจแสง photorespiration แทน ซึ่งการหายใจแสงคืออะไร เดี๋ยวไว้เรียนรายละเอียดนะคะ อธิบายให้แบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆก็คือ เอนไซม์ที่อยู่ภายในพืชนะคะ ที่ชื่อว่าลูบิสโก เขาสามารถจับกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ หรือจับกับแก๊สออกซิเจนก็ได้จริงไหม ในภาวะแบบนี้พืชไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นลูบิสโกจับกับคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ได้ มันจึงมาเกิดกระบวนการที่ว่าเอนไซม์ลูบิสโกมาจับกับออกซิเจนแทน ออกซิเจนได้มาจากไหน ได้มาจากกระบวนการ light reaction ไง กระบวนการตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าการหายใจแสง ลูบิสโกจับออกซิเจน เรียกว่าหายใจแสง photorespiration เกิดขึ้นเพื่ออะไร สุดท้ายค่ะ ผลิตภัณฑ์สุดท้ายของกระบวนการหายใจแสง เขาจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งดีอย่างไร ก็ทำให้พืชสามารถเอาคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเนี้ยไปใช้ให้เกิดกระบวนการ Calvin Cycle ได้ เกิดขั้นที่สอง คาร์บอนไดออกไซด์ fixation Calvin Cycle ได้ เพื่อทำให้ได้น้ำตาลออกมาไงคะ โอเคไหม กระบวนการหรือกลไกต่างๆ เขาค่อนข้างซับซ้อนค่ะ เขาจะต้องใช้ออร์แกเนลตั้งสามอันดังต่อไปนี้ หนึ่ง คลอโรพลาสต์ สอง เพอร์ออกซิโซม ทำไมถึงใช้เพอร์ออกซิโซม เพราะมันมีการเกิดสารพิษขึ้นมา และสาม ใช้ไมโตคอนเดรีย ทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้ เพราะเขามาเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไมโตคอนเดรียนู่น เห็นไหม กว่ากลไกจะสิ้นสุดต้องใช้ตั้งสามออร์แกเนลถึงจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แล้วถึงจะเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค่ะ เข้าสู่กระบวนการคาร์บอนไดออกไซด์ fixation แล้วจึงได้ sugar ออกมานะคะ นี่เห็นไหม อ่ะ มาดูกลไกที่ละเอียดละเอียดกัน photorespiration หรือการหายใจแสง จะเกิดก็ต่อเมื่อพืชไม่มี ไม่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ รูบิสโกไม่สามารถจับกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ เนี่ย เห็นปะ ดูจากภาพด้านซ้ายนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว เอนไซม์รูบิสโกเขาจะต้องจับกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เห็นไหม แล้วจับกับ อาร์ ยู บี พี เกิดเป็นวัฏจักรเคลวินไซเคิลขึ้นมา เพื่อให้สร้างน้ำตาลออกมาได้ แต่ทีนี้ ถ้าไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ทำไงล่ะคะ เอนไซม์รูบิสโกเขาจะไปจับกับแก๊สออกซิเจนแทน และจะรวมตัวกับสาร ซี ห้า อาร์ ยู บี พี จำได้ไหม กลายเป็นสาร ซี ห้า เหมือนเดิม ที่ตรงปลายจับกับออกซิเจนด้วย สารนี้จะ non stable ไม่เสถียรค่ะ เขาจะเกิดการแตกตัวเอง โป๊ะ นี่ กลายเป็นสารสองตัว ตัวแรกคือสาร ซี สาม ที่เราเรียกว่า พี จี เอ ไงคะ ฟอสโฟกลีเซอเรต ตัวเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะย้อนกลับไปเป็น อาร์ ยู บี พี เหมือนเดิม เราจะไม่สนใจ สิ่งที่เราสนใจคือตัวนี้ค่ะ สาร ซี สอง ตัวนี้ เขามีชื่อว่า ไกโคเลต เนี่ย ไกโคเลต หนูต้องจำชื่อให้ได้นะ ไกโคนะ ไม่ใช่ไกวัว ไม่ใช่ไกควาย ไกโคเลต เป็นสาร ซี สอง มีคาร์บอนสองอะตอม จับกับออกซิเจนด้วย ตัวเนี้ยค่ะ มันจะเกิดการแพร่ จะเกิดกระบวนการ ออสโมซิส ไปยังออร์แกเนลอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เพอร์ล็อกซิโซม จริงๆมันมีเหตุผลของมันนะ ทำไมถึงไปเพอร์ล็อกซิโซม เพราะเขาจะเกิดการแตกตัวเองกลายเป็นสารพิษค่ะ มันก็เลยต้องเคลื่อนที่ไปยังเพอร์ล็อกซิโซม คะลง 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 มาที่เพอร์ล็อกซิโซม ปุ๊บ อ่ะ วาดให้ดู ไกโคเลต จะเกิดการออกซิไดซ์ค่ะ ออกซิไดซ์ ดูจากภาพนี้ก็ได้ ได้เป็นสารสองตัว ตัวหนึ่ง เขาชื่อว่าไกออกซิเลต มันออกซิไดซ์อะเนาะ และอีกตัวหนึ่งกลายเป็นสารพิษค่ะ เป็นอันตรายต่อเซลล์ที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตัวเนี้ย เป็นสารพิษต่อเซลล์ ต้องถูกกำจัดค่ะ บังเอิญเพอร์ออกซิโซม เป็นออร์แกเนลที่มีเอนไซม์ที่ชื่อว่าแคตาเลส ซึ่งเขาสามารถกำจัดสารพิษตัวนี้ได้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กลายเป็นสารที่ดีๆค่ะ กลายเป็นโมเลกุลน้ำ จริงปะ บวกกับออกซิเจน ซึ่งไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัย ไม่เป็นอันตรายต่อเซลล์แล้วเย่ เรียบร้อย ต่อไปมาดูด้านซ้าย ไกออกซิเลตตัวนี้ต่อไปค่ะ ไกออกซิเลตเขาจะเกิดการเปลี่ยนโครงสร้างตัวเอง กลายเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อว่าไกซีน มันว่าไกซีไกซีไปไกลเลย ไกซีนตัวนี้ก็จะเกิดการแพร่ไปยังออร์แกเนลตัวสุดท้าย ไปยังออร์แกเนลที่ชื่อว่าไมโตคอนเดรีย เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าไกซีนนะคะ เขาสามารถเกิดปรับโครงสร้างปรับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซอรีน ซึ่งการเปลี่ยนเป็นเซอรีนเนี้ย มันจะมีการปลดปล่อยแก๊สออกมา ซึ่งเป็นแก๊สที่เราต้องการ เราเรียกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นี่ไง กลไกที่ยาวเฟ้ยเนี่ย ต้องการให้ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จริงไหม เพราะอะไร ก็เราต้องการสร้างน้ำตาลไง ต้องการให้เกิดกระบวนการที่สอง คาร์บอนไดออกไซด์ fixation เย้ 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 ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้ว มันจะไหลคลง คลง คลง คลงกลับไปที่คลอโรพลาสต์ค่ะ สมมุติว่าอันนี้คือคลอโรพลาสต์เนาะ นี่ แล้วไปรวมกับสาร ซี ห้า อาร์ ยู บี พี ไปทำปฏิกิริยากับเอนไซม์รูบิสโกได้ออกมาเป็น พี จี เอ และสุดท้ายได้น้ำตาลออกมาไง ก็ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงหรือสร้างน้ำตาลได้ กลับไปสู่สภาวะปกติได้น้ำตาลออกมา เรียบร้อย แต่มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ อย่าปล่อยน้องเซอรีนลอยแพสิ เขาอยู่นี่เราต้องเอาเขากลับไปที่เดิม เพื่อให้กลไกเกิดการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรค่ะ เซอรีน เซอรีน หาซิอยู่ไหน นี่ไง เนี่ยค่ะ เขาจะเกิดการแพร่กลับไป ชืบยังเพอร์ล็อกซิโซม เชฟ จากนั้น จะเกิดการปรับโครงสร้างค่ะ กลายเป็นสาร ซี สาม ที่ชื่อว่า กลีเซอเรต น้องรู้จักมันดี เพราะอะไรเคยเรียนตอนม สี่ แล้วค่ะ กลีเซอเรตเป็นสาร ซี สาม ตัวนี้จะเกิดการลำเลียงไปยังสโตมาของคลอโรพลาสต์ค่ะ ซึ่งมันเป็นสาร ซี สาม เหมือนกับ พี จี เอ จริงไหม ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น พี จี เอ แล้วหมุนเวียนปรับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น อาร์ ยู บี พี หมุนเวียนเป็นวัฏจักรกลับคืนสู่สภาพเดิม กระบวนการที่ครูว่านอธิบายมาทั้งหมดยาวเฟ้ยเนี้ย เราเรียกว่า photorespiration ซึ่งสรุปง่ายๆ การหายใจแสงเกิดเมื่อไหร่ เกิดเมื่อปากใบปิด เมื่อพืชไม่มีขาดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ทำไงอ่ะ พืชก็เลยต้องเกิดกลไกเนี้ยค่ะ photorespiration เกิดอย่างไร อาร์ ยู บี พี สาร ซี ห้า ตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ อาร์ ยู บี พี เอนไซม์รูบิสโกจะจับออกซิเจน นี่ อาร์ ยู บี พี รูบิสโกด้วยนะ แล้วก็ออกซิเจน จะผ่าน process ต่างๆ ผ่านออร์แกเนล สาม ตัวที่ครูอธิบายไป สุดท้ายต้องการให้ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาไงคะ นี่ไง ได้มาที่ไมโตคอนเดรีย ได้มาแล้วดียังไง ก็จะได้เอาไปเกิดเนี่ยค่ะ กระบวนการที่ชื่อว่าคาร์บอนไดออกไซด์ fixation หรือเรียกง่ายๆว่า Calvin Cycle เพื่อสร้างเป็น sugar สร้างเป็นน้ำตาลให้พืช เป็นสารอินทรีย์ให้พืชต่อไป แบบนี้ค่ะ เราเรียกว่า photorespiration เนาะ ซึ่งเราจะทำยังไงให้หนูเข้าใจมัน หนูต้องเขียนกลไกที่ครูอธิบายนี้ให้ได้ หนูต้องจำชื่อสารอินทรีย์ทั้งหมดนี้ให้ได้ ทำยังไง อธิบายให้ตัวเอง เขียนซ้ำๆลงไปในสมุดลงไปใน iPad สักประมาณ ห้ารอบแล้วหนูจะเข้าใจมากๆเกี่ยวกับ photorespiration ค่ะ สู้ๆนะคะ